สวัสดีค่ะ ป้ากิ๊กทำสวนนะคะ เจอกันอีกแล้ววันนี้จะพามา ปรุงดินแต่ไม่มีดินนะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเรียกอะไรดีเนาะปรุงดินสูตรง่ายๆ เอามาเพาะเมล็ดผักไทยๆของเรานะคะ
วัสดุปลูก
คุณลุงบอกว่าเอาทำวัสดุปลูกง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องใช้ดินนะคะทำวัสดุปลูกแบบง่ายๆมาดูกันค่ะ การที่เราจะเพาะอะไรให้มันงอกง่ายๆ ถ้าเราไม่มีพีทมอสป้ากิ๊กจะมาพาทำนะคะ แต่ก็เคยพาทำไปเพาะเมล็ดผักใส่ถาดหลุมแล้วนะ ทีนี้ก็จะมาสอน เพาะเมล็ด ในกระถางเล็กๆอย่างเงี้ยทุกอย่างนะคะ เห็นไหมเดี๋ยวป้ากิ๊กเพาะไว้เนี่ย งอกดีค่ะ อันนี้ก็เป็นพริกด่าง ยังไม่ได้เอาออกจากกระถางเลย อันนี้เป็นพริกแคระเอามาจากไหนรู้ไหมคะ จากต้นนี้ค่ะ ใบร่วงหมดละ แก่ละ เอามาจากต้นนี้ เพาะแล้วก็ขึ้นเต็มไปหมดอย่างนี้ พริกแคระ อันนี้เป็น มะเขือเปราะจิ้มออกไปหมดแล้ว งอกเยอะก็ทยอยงอกใหม่อีก เราก็เอาที่เขางอกก่อนเนาะ เอาไปลงถาดหลุมไว้ค่ะ ได้เยอะละ เป็นมะเขือเปราะ อันนี้ก็ทยอยออกทีหลัง อันนี้เป็น ผักไห่หวาน รู้จักผักไห่หวานไหมคะ คล้ายๆกับยอดมะระ แต่ไม่ใช่มะระนะ เป็นผักไห่ เป็นยอดใหญ่ค่ะ ถ้ามะระนี่จะยอดเล็ก ผักไห่หวานนี่ยอดใหญ่อวบ แล้วก็โอ้เอามาผัดอร่อยมาก ขมนิดเดียวนะคะ ไม่ขมเยอะเหมือนมะระนะป้ากิ๊กสั่งเมล็ดพันธุ์มาแพงเหมือนกันนะ เนี่ยก็งอกละ ก็จะจิ้มออกไปปลูกใส่ถุงเอาทีนี้มาดูค่ะ วิธีก็คือ ข้างล่างเนี่ยเราจะเอาดินธรรมดาใส่ ดินธรรมดาก็ร่อนหน่อยนะคะ อย่าให้มีเศษก้อนอิฐก้อนกรวดอะไร เอาให้ละเอียดหน่อยป้ากิ๊กก็ร่อนมาแล้วอันเนี้ย ดินเก่าที่เราใช้ก็ได้นะคะ หน้าดินในสวนก็ได้ อันนี้ไปตักมาจากในสวน กระถางก็เหมือนเดิม
ก็เมื่อกี้บอกว่าใช้ดิน
ใส่เปลือกมะพร้าวสับ ยังจะใส่ข้างหน้ามัน อันนี้ใส่ในกระถางก่อน จะได้ไม่เปลือง ไอ้ที่ผสมจะใส่ข้างหน้านะคะ อันนี้เอาดินใส่ข้างล่างก่อน ข้างหน้าก็ใส่สักประมาณ สัก ไม่เกิน2ข้อนิ้ว เนี่ยใส่ข้างบนเนี่ยฮะใส่ดินนี้ลงไปก่อน เพื่อที่จะได้ไม่เปลือง วัสดุปลูกของเรา เราจะใช้ขุยมะพร้าวล้างน้ำมาแล้วนะคะ ขุยมะพร้าว2ส่วน แล้วก็เอาไม่ใช่อันนี้หยิบผิดค่ะ ปุ๋ยอินทรีย์อีก1ส่วน หรือถ้าใครมีพีทมอสจะใส่อีกส่วนหนึ่งก็ได้ไม่มีก็เอาแค่นี้นะคะ นะเอาแค่นี้ แล้วก็มาคลุกเคล้าให้เข้ากัน เพราะว่าปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยเป็นอาหารชั้นหนึ่งของเมล็ดผักอ่อนๆของเราเนี่ย ถ้าเป็นผักชีป้ากิ๊กก็จะเอาไปคลุกหน้าดินที่พาปลูกแล้วงอกดีมากแต่ถ้าเอามาเพาะเมล็ดผักทั่วๆไปนะ ขุยมะพร้าวเขาเก็บความชื้นให้กับเมล็ดผักได้ดีมากเพราะฉะนั้นก็จะทำให้เมล็ดผักของเราในงอกเร็ว นะเพราะว่าเขามีความชื้นที่ดีมากเวลารดน้ำเขาจะเก็บความเย็นความชื้นไว้ส่วนปุ๋ยอินทรีย์ก็จะเป็นธาตุอาหารให้กับเมล็ดผักต้นอ่อนๆของเราเวลางอกออกมาก็ไม่ต้องกังวลเรื่องปุ๋ยนะคะเขาก็กินตัวนี้ลงไป เสร็จแล้วก็เอาใส่ลงไปเลยค่ะ
วัสดุปลูกทับหน้า
เนี่ยใส่ทับหน้ามัน จะเป็นพริกจะเป็นมะเขือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่เราอยากจะเพาะนะคะให้ทำแบบนี้งอกดีมากเลยค่ะ ป้ากิ๊กทำสูตรนี้ละ เสร็จแล้วก็รดน้ำ หาฝักบัวไม่เจอ วิ่งบ่อยทั้งวันเกินไป รดตรงนั้นรดตรงนี้ อ้าวโอเคแค่นี้นะคะ แล้วก็เพาะได้เลย ทีนี้วันนี้จะพาเพาะพริกจากต้นโดยตรงเลยนะคะจะง่ายมากดูพริกขี้หนูป้ากิ๊กที่น่ะกินไม่หวัดไม่ไหวเลยต้นเดียวเนี่ยเห็นไหม ใครปลูกพริกไม่ได้กินนะมันให้ธาตุอาหารเขานะคะ ธาตุอาหารก็คือฮอร์โมนทางใบนี่แหละกินได้ทั้งทางดินทั้งทางใบแล้วก็ใส่ขี้ค้างคาวให้เขาโอ้เยอะแยะเลยค่ะ อันนี้เห็นแดงนะเขียวๆอีกเต็มไปหมดนะคะเนี่ยเขียวที่เรามองไม่เห็นนี่ก็เยอะนะ แค่ต้นเดียวนะทีนี้เราก็เลือกเอาเมล็ดที่แก่ๆเอาเม็ดที่พริกที่แก่ๆเมล็ดอยู่ข้างในนี่ก็จะแก่ดีแล้วก็จะทำให้เขางอกง่ายงอกเร็วนะคะ ก็ตัดออกมาเลย ผ่าออกมานะคะ ปลูกได้เลย ใครอยากกินพริกขี้หนู เดี๋ยวจะเพาะสักถาดหนึ่งเนาะ จะเอาไปปลูก ดูแล้วไม่พอแล้วก็เอามาอีก เม็ดแก่ๆจัดแดงๆ
ไม่จัดเท่าไหร่อ่ะ
เล็กไปมั้ง เอาเม็ดนี้ดีกว่า
นี่ว่า อันนี้
อันนั้นก็แดงเดี๋ยวดูซิพอไหม แต่ว่าถ้าเพาะเยอะเกินไปก
มันจะแน่น็ไป
ปลูกไม่ไหว <laughs> เอาไปลงถุงไม่ไหวค่ะ เนี่ยง่ายๆค่ะ เดี๋ยวก็งอกขึ้นมาละ ภายใน1 อาทิตย์ก็เห็นต้นอ่อนงอกออกมาแล้วนะคะ
กระจายหน่อย
เกลี่ยๆเอาไปสักหน่อยนะ เอาแค่นี้ก่อนเนาะที่จริงอยากใส่อีกเม็ดนึงนะพอละเพราะว่าเดี๋ยวจะจิ้มมาปลูกไม่ไหว นี่ก็เยอะแล้วนะ แต่ถ้าเพาะขายก็เพาะไปเถอะ เป็นต้นกล้าขายเนาะ เนี่ย ใครไม่มีอาชีพก็ดูไว้นะคะ เพาะต้นกล้าขายง่ายๆ ดินทีนี้เราก็เอาปุ๋ยอินทรีย์ของเราเนี่ยโรยทับไปเลย เนี่ยทับอย่างนี้ไปเลยนะคะ จะเอาขุยมะพร้าวก็ได้ปุ๋ยอินทรีย์ก็ได้โรยทับไปเลย แค่นี้ ป๊อกกี้เป็นอะไรขึ้นมาล่ะ ไม่ออกละ เอาแค่พอชื้นๆข้างหน้าหน่อยหนึ่ง จะปิดก็ได้ไม่ปิดก็ได้นะคะ เพราะผักไทยๆส่วนมากป้ากิ๊กก็ไม่ปิดหรอกถ้าเป็นกระบะเล็กๆอย่างนี้ก็เอาไปตั้งไว้ในที่รำไรใต้ชายคาของเราเนี่ยไม่ต้องไปตากแดดหรอกแต่ได้รับแสงสว่าง ไม่กี่วันเขาก็จะงอกขึ้นมาเนี่ยง่ายจะตายค่ะ เนี่ย งอกออกมาอย่างเงี้ย นี่ก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ยแยกไม่หวัดไม่ไหวละแค่เนี้ย ลองไปทำดูนะคะ รดน้ำก็อย่าลืมเช้าเย็นเช้าเย็นนะคะเมล็ด ผักไอ้พวกเนี้ย ผักไทยๆของเราเนี่ย มัน ไม่เน่าไม่อะไรหรอกค่ะแต่ว่าให้เขาเก็บความชื้นก็มีความชื้นกับขุยมะพร้าวเนี่ยเขาก็จะ งอกออกมาเร็วมาก
ไม่ต้องตากแดดใช่ไหม
ไม่ต้องตากแดดเอาไว้ที
ไว้ใต้ชายคาสอดส่อ่ง
ใต้ชายคาที่แสงแดดส่องรำไรแค่นั้นแหละ อันนี้ก็ไม่ได้ตากแดดนะคะที่ยกมาให้ดูนะอยู่ใต้ชายคาหมดเลยหน้าบ้านป้ากิ๊กเนี่ยก็อยู่อย่างเงี้ยก็ไม่เป็นอะไรแต่ว่าไม่ถึงกับเอาไปซุกในร่มแต่ว่าอยู่ใต้ชายคาแดดเขาก็ส่องเหมือนกันค่ะช่วงบ่ายๆบ่ายสองบ่ายสามก็สาดส่องเข้าไปก็ได้รับอ่อนๆเขาก็เจริญเติบโตได้อันนี้ก็จะแยกใส่ถุงไปปลูกละ ผักไห่หวานเนี่ย เมล็ดผักแพงนะคะแต่อันนี้สั่งแล้วไม่ผิดหวังอันเนี้ย แต่เมล็ดพันธุ์ผักอื่นป้ากิ๊กสั่งมานะผิดหวังมันไม่งอกไม่งอกและอีกอย่างหนึ่งก็ไม่ตรง กับปกบอกอย่างหนึ่งส่งมาอีกอย่างหนึ่งคือหลอกเราเนาะแต่ว่าผักอันนี้ไม่หลอกค่ะเป็นผักไห่หวานจริงๆเนี่ยได้ต้นมาแล้วดีใจมากเลย โอเคนะคะ คลิปนี้ก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่ชอบเพาะเมล็ดผักไทยต่างๆและเพาะไม่งอกเพาะไม่ขึ้นให้เอาสูตรนี้ไปทำ งอกแน่นอนค่ะก็มีต้นอ่อนให้เราขยายพันธุ์ได้โอเคนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อเปิดการมองเห็น
บอกมาโทษนะ
แล้ว เบอร์โทรศัพท์ป้ากิ๊กเบอร์ติดต่อป้ากิ๊กนะคะ ปุ๋ยต่างๆ อะไรที่ยกทุกวันทุกวันก็ย้อนไปดูของเมื่อวานก็แล้วกันคลิปอื่นก็ส่วนมากจะยกให้ดู แต่วันนี้ไม่ได้เอาป้ายมายกก็ไปดูเองก็แล้วกันนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ